สาม สอง หนึ่ง
โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับนะครับ สวัสดีแรงๆครับ เย็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับโอ้พี่น้องมามางานเข้ามาครับ มื้อเช้านี้ได้รีวิวไว้เรียบร้อยครับนะครับ ช่วงแรงๆครับปิดการขายได้พี่น้องนะครับ นางฟ้าครับ นางฟ้ามีเจ้าของเรียบร้อยครับ rt ร้อยครับ โครงสยามนะครับ สยามพัดบวกครับอู้ยหล่องามๆมีบ่พี่น้อง ติงทะละหลุดอยู่ครับ <laughs> ติงยังไม่หลุดนะครับ เบิงครับเบิงรอยเล็กครับ หนาติ๊กครับ ยังไม่เคยย่ำตมนะครับ ไปเรียบร้อยครับสภาพครับบู๊หาบ่ได้อีกแล้วครับพี่น้องรุ่นนี้ครับ นะครับ rt ร้อยนะครับสติกเกอร์เหลือทุกจุดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เสียงว่ามันนะครับ นางฟ้าปรากฏเนาะนะครับ ขอบคุณลูกค้าครับ ลูกค้าทางนะครับอำเภอนครจังหวัดนครพนมเนาะอำเภอบ้านแพงมาสั่นนะครับส่งพิกัดทางบ้านแพงครับ โนนไทยรถไถมือสองสวัสดีครับ ไปไปอยู่กับเจ้าของไม้ด้วยครับบัตรที่นี่ นะครับ สวยๆครับ